วันนี้เวลา 14:35 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น ภายใต้แนวคิดของขวัญปีใหม่ล้ำค่าถูกใจ รวมไว้ใน OTOP City 2020 เป็นครั้งที่ 16 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 ธันวาคม 2563 โดยร่วมมือกับหน่วยงานภาคีอาทิ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุตสาหกรรม ดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มรายได้ลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนและชุมชนท้องถิ่น สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีคุณธรรมและเป็นระบบเศรษฐกิจที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาด้านอื่นๆ ทั้งเรื่องสังคม ผู้คน วัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้เชิญผู้ประกอบการโอท็อปทั้ง 76 จังหวัด มาจัดแสดงและจำหน่ายผลงานผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น มีอัตลักษณ์ เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดสร้างรายได้ให้กับชุมชน ด้วยการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ และสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และเพิ่มทักษะในการจัดแสดงและจำหน่ายกว่า 3,500 ร้านค้า จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงนิทรรศการผ้าไทยใส่สนุก ซึ่งเป็นผลงานในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่มีการออกแบบสีและลวดลายบนพื้นผ้า รวมทั้งการตัดเย็บที่เป็นการจุดประกายความคิดในการพัฒนาลายผ้าออกแบบให้ร่วมสมัยใช้ได้จริงในหลายโอกาสโดยทรงออกแบบลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ซึ่งเป็นลายที่ทรงออกแบบลายผ้ามัดหมี่พระราชทานให้แก่ช่างทอผ้า สื่อถึงการส่งมอบความรักความสุข เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ชาวไทยทุกคน โดยภายในงานมีร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสำหรับมอบเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างหลากหลาย ในรูปแบบที่โดดเด่นสวยงาม เป็นการผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับแฟชั่นที่ทันสมัย เช่น การตัดเย็บผ้าไทยของคนรุ่นใหม่ ผลิตภัณฑ์เครื่องสังคโลก ผลิตภัณฑ์เซรามิก เครื่องจักสานภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า รวมถึงยังมีโซนโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ ทั้งข้าวมันไก่เบตงจังหวัดยะลา ไก่ย่างเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ก๋วยเตี๋ยวจังหวัดสุโขทัย กาแฟจังหวัดเชียงราย หอยนางรมสดจังหวัดสุราษฎร์ธานี อีกทั้งบริการสปานวดตัวนวดเท้า และการจับรางวัล gift voucher แทนเงินสด ซึ่งนำไปซื้อสินค้าภายในงาน ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถเข้าชมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ได้ที่อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี วันที่ 19-27 ธันวาคมนี้